สัปะรดเปรี้ยวไหม สัปะรดเปรี้ยวไหม เปรี้ยวไหม เปรี้ยวไหม เปรี้ยวแล้วทำยังไง สัปะรดส้มบ่ สัปะรดส้มบ่ ส้มบ่ ส้มบ่ ส้มแล้วเฮ็ดจั่งใด ນົກກະຍາງ ນົກກະຍາງພ້ອມ ນົກກະຍາງພ້ອມ 30
ห้ามโวย ห้ามโวย ทำตามเพื่อน เพื่อนสั่งอะ
อาจารย์สั่ง อาจารย์ต้องเต้นให้เพื่อนดูด้วยดิ เลือกไปเต้นบนโต๊ะน่ะไป
นอนคว่ำ นอนคว่ำ บอกเพื่อนนอนคว่ำ นอนคว่ำ
เอากูไปโดน
จ๋าสั่งเลย จะเอาเพลงอะไรต่อไปนี่ สั่งเลย เพลงอะไรต่อไปก็สั่งเลย
ปีโป้ ปีโป้ ปีโป้พร้อม
หันหน้าหันหน้า น้องๆหันหน้าดูเพื่อนสี่คนนี้มาช้าครับหันหน้าหันหน้าดู
จ้าจ้ามาว่าขนาดให้ดูก่อนดู เร็ว
โอ้ซาร่าทำแบบนี้นะ
พูดดิพูดดิจริงเลยเว้ย
เอาไป
เอาไปนะครับโอ้ซาร่า พูดมาไหน
พูดดิพูดดิ
นวัตกรรมวันนี้ นวัตกรรมวันนี้มันยอดเยี่ยมมากเลยเว้ย โอ้ย
นอนคว่ำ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 
บอกว่าทำจ้าไม่อะไรนี่
จ้าจ้าโชว์เพื่อนหน่อย
โน้พยายามโน้พยายาม
หน้าบอกเพื่อนด้วยโอ้
บอกว่าตามตามใจยังว่า
เอาก็อยากจะกลับแล้ว
หมอบครับหมอบครับ สั่งเบาจังเลยเพื่อนไม่ได้ยินอ่ะ
หมอบค่ะ
เออดังๆ เอ็กเซอร์น่ะ ดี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  ไป เบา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 หน่อย
เอาตอนเรียนเสร็จทั้งหมดจัดแถว